สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับเพื่อนๆชาวราศีกุมธาตุลมค่ะ ส่งท้ายปีเก่าส่งปีเก่า ไป สิ่งใหม่ๆกับปีใหม่แวะเวียนมานะคะ มีความสุขกายใจแข็งแรง ตลอดปีใหม่ ตลอดปีและตลอดไปกายใจแข็งแรงและมีความสุขนะคะ รุ่งเรืองก้าวหน้าหวังสิ่งใดขอพรจากคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะ ให้ความคุ้มครองแคล้วคลาดรอดปลอดภัยกายใจแข็งแรงค่ะ ชาวราศีกุม ธาตุลมนะคะ ดาวเสาร์ทับลัคนาในรอบ สามสิบ ปีต่อมา จึงจะหมุนเวียนมาทับลัคนานะคะ เสาร์วินาศทางไกลจบสิ้นไปมาทับลัค เสาเบื้องหลังทำให้ชาวกุมมีประสบการณ์ที่เข้มแข็ง ในรอบ สามสิบ ปีต่อเนื่องไปอีก สอง ปีครึ่งนะคะ เสาทับลัคความจริงจังมุ่งมั่นเข้มแข็งด้วยประสบการณ์นี้ มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ ทับลัคนาอย่าไป สอง ปีครึ่งนะคะ เสาทับลัคมาพบกับดาวราหูคู่มิตร มิตรยังชาว กุมเองนะผู้มีความเข้มแข็งด้วยประสบการณ์ อดทนได้ รอคอยได้ เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น ก็ตนเองราหูก็ไปอยู่ในเรือนการเงินรายได้ ผลตอบแทนแก้วแหวนเงินทอง สิ่งที่จะได้มา มีความสุขุมรอบคอบมากยิ่งขึ้น ตนเองราหูมีดาวพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบาจากการงานอาชีพ เล็งมาที่ราหู พุธนั้นก็คือปุตตะการลงทุนผลิดอกผลสิ่งใหม่ๆ ความสุขสนานรื่นเริง และเป็นดาวพุธคิดคุยขีดเขียน พุธคิดพูดคุยขีดเขียนนะคะ การค้าการสื่อสารนะพุธมรณะ การจบสิ้นไปห่างไกลกันไป มีอะไรใหม่ๆ ในการงานอาชีพนะคะ จบงาน เก่าก็เริ่มงานใหม่ มีดาวจันทร์ราชาโชค แม้จะมีอุปสรรคปัญหาอะไรก็ จันทร์ มาเกี่ยวข้องกับมรณะ อริ อยู่มรณะศัตรูก็หมดจบสิ้นไปห่างไกลออกไปนะ ก็ได้ลาภราชาโชค มีโชคดังราชานะคะ ด้วยผลบุญเก่าทำไว้ ก็ทำให้รอดจากอุปสรรคปัญหา ที่ผ่านเข้ามาและผ่านไปค่ะ พุทธพุทธพุทธมรณะ พบกับดาวคู่มิตรกับดาวศุกร์งานการอาชีพได้เปลี่ยนแปลงไปใหม่นะคะ ศุกร์นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงมฤตยูถ้า เกิดการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวข้องกับพันธุบ้านรถราหลักทรัพย์รถ การเดินทาง มีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไปตั้งแต่ มีนาคมยาวไป เจ็ดปีเต็มนะคะมีนาคมปีหกหก มฤตยูลี้ลับเร้นลับ เล็งมาที่กรรมอาชีพมีเหตุการณ์มวลชนผู้คนกับการงานที่ว่ามั่นคงแล้วเปลี่ยนแปลงไปก็ได้ มีประสบการณ์นะคะมีความสุขมากยิ่งขึ้นสุขพันธุสุขสุภะ มีเกณฑ์ ได้เปลี่ยนแปลงการงานอาชีพมีเกณฑ์โยกย้ายก้าวไปสู่ สิ่งใหม่ๆนะคะเมื่อมีการเงินพร้อมแก้วแหวนเงินทองพร้อมก็อาชีพเปลี่ยนไปแล้ว ตนเองก็จะได้ลาภ ลาภจากการงานอาชีพใหม่ๆค่ะ มีหุ้นส่วน คู่ค้าการเข้าไปมีหุ้นส่วนร่วมได้ลาภผลต้องผ่าน การเปลี่ยนแปลงก่อนนะคะจึงจะได้ลาภมา ลาภจะนำพาให้ ชาว กุมภ์ ได้มี ประสบการณ์มีแก้วแหวนเงินทองมีสังคมใหม่ๆค่ะ พฤหัสลาภผล จากหุ้นส่วน และการสังคม จะได้รับความ สนับสนุนมีเป้าหาเป้าหมายร่วมกัน จากหุ้นส่วนอีกฝ่ายนะคะร่วมการงานอาชีพกัน พฤหัสนี้เป็นสามแก่ลัคนาส่งแรงเอื้อมให้กับ ชาวกุมภ์ได้พบกับ กองเชียร์มีแรงกระตุ้นส่งเสริมให้ได้มีการเงินและลาภผลจากอีกฝ่ายร่วมการงานกันนะคะ ชีวิตแม้ จะผ่านอุปสรรคปัญหา ส่งท้ายปีเก่าที่ผ่านมาก็ต่อเนื่องไปปีใหม่ได้ประสบการณ์ ชีวิตจะผันผวนปรนแปรเช่นไรนะคะก็มีโอกาสได้ลาภใหม่ๆเข้ามาสู่ ชีวิตใหม่ค่ะ มาดูกันที่ ชาวกุมภ์กับไพ่ทาโร่นะคะ ราชินีพระจันทร์ เหรียญก็มีสองด้านมีข้างขึ้นก็มีข้างแรมจันทร์ฤกษ์ จันทร์ราชาโชคมีโชคดังราชาบุญเก่าส่งเสริมทำไว้ มาอยู่ในเรือนมรณะนะคะ บุตรสตรีแม่แม่บุตรหลานบริวาร คนอ่อนวัยกว่าเข้ามาเกี่ยวข้อง กับกิจวัตรประจำวันการงานของชาว กุมภ์นะคะ จันทร์ราชาโชค ตรีโกณไปที่ราหู ชาว กุมภ์ค่ะ มีคิดฝันอะไรด้วยบุญเก่าทานบารมีสร้างสมไว้ มีความอ่อนโยนนิ่มนวล สิ่งที่สร้างทานบารมีไว้ก็ได้รับการ คุ้มครองดูแลอุปถัมภ์ ไม่มีอะไรมาฟรีๆค่ะเดินหน้าต่อไป เดินทางขยายผลออกไปไปสู่ กิจวัตรประจำวันสิ่งใหม่ๆนะคะ ที่ มีความสุขสบายมากยิ่งขึ้นโดยผลบุญเก่าทำไว้ค่ะ ได้เริ่มต้น หาลาภผลใหม่ๆงานทางด้านสตรีงานความสวยความงาม งานจินตนาการสร้างสรรค์ สิ่งที่คิดเอาไว้ในใจนะคะ ก็มีคู่ค้ามีหุ้นส่วน ประชาสัมพันธ์ติดต่อค้าขายร่วมกันอีกฝ่ายให้การสนับสนุน ด้วยเป็นคนที่มีจิตใจดีใจเย็นนิ่มนวลค่ะ ได้ลาภจากผลบุญเก่าทำไว้ค่ะ มีผลตอบแทน จากอีกฝ่าย เหมือนถูกหวยรวยเบอร์รางวัลที่หนึ่งนะคะที่ผ่านมาค่ะ ได้ลาภลอยมีการเงินเข้ามา เป็นการเริ่มต้น ตนเองค่ะ ชาวกุมราหูไปอยู่ในเรือนการเงิน เดินทางติดต่อค้าขาย ก็มี ลาภผลการเงินจากเพศตรงข้าม อีกฝ่ายเกื้อกูลให้ลาภ มีการเงินใช้สบายมือ มีแก้วแหวนเงินทอง ของมีค่า เป็นคนที่มีคุณค่ากับอีกฝ่าย ให้การสนับสนุน ได้รับการดูแลเอาใจใส่ ชาวกุม ธาตุลมค่ะ ก็ได้พบกับ การงานเพื่อนการสังคม ที่ผ่านมาสนุกสนานค่ะ ใช้ชีวิตในแต่ละวัน ได้พบเจอสิ่งใหม่ๆเป็นการผจญภัยได้เรียนรู้ อะไรใหม่ๆจากผู้คนสัญจรไปมานะก็ได้แต่งตัวได้กินดื่มสังหรรค์สังสรรค์หรรษา มีการเงินจับจ่าย ถ้า จะเก็บการเงินเอาไว้ก็หมดไปกับเสื้อผ้าหน้าผมการแต่งตัวคนทันสมัยนะคะ สนุกสนานร่าเริงมองโลกในแง่ดีค่ะ ได้ท่องเที่ยว กับการเดินทาง ได้ทำงาน ที่ มี คนอีกฝ่ายสนับสนุน ก็ได้ พบกับ สิ่งที่รอคอยนะคะ นะ อนาคตไม่ใกล้ไม่ไกลอดทนได้รอคอยได้เสียสละได้ นะ แต่ติดต่อค้าขายคนต่างถิ่นโครงการไอเดียในฝัน ที่รอคอยมานานจะทำให้เป็นจริงนะคะ ได้ทำการงาน สังคมสงเคราะห์งานเสียสละ งานที่ทำแล้ว มีประสบการณ์มีไอเดีย ความคิดลึกซึ้งนะคะกับการร่วมการงานกับอีกฝ่าย อดทนได้อดทนได้รอคอยได้เสียสละได้ ได้ดีแน่นอนค่ะกับอนาคตกับการค้า การท่องเที่ยวเดินทางไกลค่ะ เป็นผู้มีจิตสมาธิสูงค่ะ มีความเสียสละ เป็นผู้มีความเข้มแข็ง ชอบมันเพียรนี้ก็มีโอกาสเดินทาง จาริกแสวงบุญ ถือศีลปฏิบัติธรรม อะไร ที่ไม่ยึดมั่นถือมั่น ก็ปล่อยวางนะคะ มีมุมมองไม่เหมือนใครค่ะ มีจิตสมาธิที่เข้มแข็งไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะ ปัญหาถ้าไม่ได้อะไรก็เป็นเรื่องราวของกรรมเก่า ไกลไปอีกก็อดีตชาติใกล้เข้ามานิดก็อดีตที่ผ่านมา กรรมนะกรรมะกรรมเก่า พุธศุกร์อีกคู่อย่าดูดับอย่าดูเบาถ้ามีเรื่องราวของสตรีแม่แม่อุปสรรคปัญหา คนอีกถิ่นที่หนึ่ง พบ จากการ ทำงานติดต่อค้าขายร่วมกันมีเหตุให้ จบสิ้นกันไป เริ่มต้นใหม่ ก้าวหน้าต่อไปสู่ อนาคต พุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบานะคะมีเหตุการณ์ผันผวนปรวนแปรไปเรื่องการงานอาชีพหว่านพืชพันธุ์อะไรไว้ก็ได้อย่างนั้นทำความดีแล้วย่อมได้ดีแน่นอนนะอันนี้ เรื่องราวของบ้านรถหลักทรัพย์ที่ดินบ้านเลือกคนรถก็เลือกคนโอกาส ชาวกุมภ์ จะมีการเงินแก้แหวนเงินทองมาแล้ว ก็จะมี ความมั่นคงของชีวิตนะคะ เมื่อ ใช้ชีวิตทำความดีแล้ว ย่อมได้ดีแน่นอนนะ เป็นคนดีมีศีลค่ะ แคล้วคลาดรอดปลอดภัยค่ะ หว่านพืชพันธุ์เพาะพันธุ์เมล็ดพืชอะไรไว้ก็จะได้อย่างนั้นก็รวยเลยค่ะ ความขยันหมั่นเพียรประสบการณ์งานอาชีพนี้ก็จะชำนาญในงานนะคะ ขยายผลการเงินนะชาวกุมภ์ไปเกี่ยวข้องกับการเงินการเงินนั้นก็ได้จากการที่มีแรงกระตุ้นกระตุ้นส่งเสริมให้ไปสู่การงานอาชีพที่เชี่ยวชาญชำนาญนะคะ การเงินค่ะขยายผล รวยค่ะไม่มีวันยากจน จากที่ ผ่าน การเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ พุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบานะคะพุธศุกร์ดาวคู่มิตร ก็จะได้ พบกับมิตรสหายนะคะสิ่งที่คิดเอาไว้ในใจมีโอกาสได้มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่มั่นคง งานอาชีพ ใหม่ๆค่ะ ประสบการณ์ จะนำพาให้ได้พบกับเพื่อนใหม่ มีการเงินผลตอบแทน โอกาสมั่นคงของตำแหน่งหน้าที่ การงาน และมีโอกาสได้ ดูแลบริหารจัดการ การงานด้วยประสบการณ์ค่ะ ถึง สามสิบ เมษายนนะคะ งานนี้ ก็ได้บริหารจัดการ งานติดต่อ ต่างชาติต่างแดน งาน ที่พบแล้วท่านการเวลายมราชโนท้าวเวสสุวรรณโนอรังสุขโต นะโมพุทธายะ งานทางด้านสังคมสงเคราะห์ งานอยู่เบื้องหลัง อันนี้ดาวฤตยูลี้ลับเร้นลับเจ็ดปีเต็มเล็งมาที่การงานอาชีพนะ ก็จะได้ ทำการงานเกี่ยวข้องกับ ต่างชาติต่างแดนการติดต่อ กับคนต่างถิ่นนะคะ รุ่งเรืองค่ะก็มีโอกาส ได้ลาภผลจากหุ้นส่วนคู่ค้าเพศตรงข้าม ถึง สามสิบ เมษายนค่ะไม่คาดฝันนี้จะมั่งคั่งร่ำรวยมีเกณฑ์มีรถบ้านหลักทรัพย์ที่ดิน สิ้นสุดการรอคอยนะคะ ได้ ทำการงาน ที่ประสบความสำเร็จนะคะ จันทร์ราชาโชค ในเรือน การต่อสู้แข่งขันมีมฤตตกทอดจันทร์ราชาโชคตรีโกณไปที่ดาวมฤตยูนะก็บุญบารมีเก่านะคะ ก็ จะได้พบกับการเปลี่ยนแปลง เกิดความมั่นคง ของชีวิตการงาน และลาภผลจากการเข้าไปมีหุ้นส่วนร่วม มีการเงินผลตอบแทน ที่ประสบความสำเร็จนะส่งท้ายปีเก่าเดินหน้าต่อไปสู่อนาคตต้อนรับปีใหม่ด้วยความฝันเป็นจริงอดทนได้รอคอยได้ค่ะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ เข้มแข็งไปไหนไกลๆก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองด้วยผลของการทำความดีไว้ งอกเงยออกผล ฝันเป็นจริง โครงการ สำเร็จค่ะ โชคดีค่ะ